ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง GG Public เหมือนเดิมนะผม วันนี้มากับทุน 600 กว่าบาทนะ688นะเอามา ขอปรับ bet ไปที่ 10 บาทแล้วกันวันนี้ผมจะมาลองแช่ bet 10 บาทนะผมโอ้ยเปิดมาคิวเต็มช่องไปเลยเมื่อกี้ อ๋อ ก็วันนี้จะมาลองแช่ bet 10 บาทดูนะครับโดยการที่จะไม่ปรับ bet เลยนะผมจะใช้ bet 10 บาทเลยนะครับผม มา ยาวๆไปครับผม วันนี้มากับเวลาบ่าย 3นะครับผม ก็มากับเวลาช่วงบ่ายๆอยู่นะ ช่วงนี้จะมาเล่นแต่เวลาช่วงบ่ายไม่ได้เล่นช่วงไหนเลยนะครับผม บ่ายๆเย็นๆนะค่ำๆอะไรประมาณนี้นะที่ผมจะเล่นนะ ไม่ได้การันตีว่ามันดีนะ แค่มาเล่นให้ดูว่ามัน work หรือไม่ work นะครับผม โอเคเข้าไปครับผม ก็ใครที่เพิ่งมาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยนะครับผม ก็จะมาลงคลิปของช่อง PG ให้ไม่ใช่นะก็จะมาลงคลิปของค่าย PG ให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็ใครอยากได้เกมไหนก็ฝากมาบอกได้นะหรือว่าคอมเมนต์มาได้นะผม โอเค เข้าไปครับผมขนมปังไหมช่องแรก โอ้โหเกือบมายังไม่บวกนะครับผมอุ้ยเอมาสวย40มาอะไรก็ได้มา มาสิเกือบมาไปแด้ เอา4ถังเบียร์ไปสวย ขนมปังเค ไม่มาสักอย่าง94นะ โอเคมาต่อด้วยครับผม ยาวๆกันไปเลยนะครับผม หมดก็คือพอนะ10ไปสวย นี่คิวไปด้วยถังเบียร์ไม่ได้ไม่มีโอ้โห10มา เรื่อยๆไปครับผม โอ้โห scatter คิดว่ามา3นะตาลาย ตอนนี้ก็ยังไม่บวกเท่าไหร่นะลดด้วยซ้ำ เอา600ล่อไป300แล้วตอนนี้ เกือบ300พูดผิดนะ ถังเบียร์ ขนมปังโอเคสวยครับผมคิวเข้าต่อเลยนะจังหวะนี้ แต่มีตัวต่ออีกไหมอ้าวเกือบม้าไปแล้วครับผม เฮ้ย scatter มาสิอีกตัวเดียว มาโอ้โห ไม่มานะ มา ขอปรับเทอร์โบเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้มาลองเทอร์โบด้วยนะ อยากจะรู้จริงๆ แต่ส่วนใหญ่คนเล่นพูดจิ๋วสังเกตว่าเขาจะไม่ค่อยเล่นเทอร์โบกันนะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าทำไมนะผม โอเคเข้าไปครับผม คิวเข้าต่อนะสวยๆไป มาถังเบียร์ไปต่อมา เอ้ยมาดีวาย3ช่อง55ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะ แต่ไม่ได้บวกมากขนาดนั้นนะครับผม โอเคเข้าไปมาสิ นี่ไงคิวมาขอ10มาช่อง3มาเอช่องแรกมาเอมาช่องแรกสวยไปล้างกระดานไป จังหวะนี้ โอ้คันจมูกครับ เฮ้ยนี่ไง มาต้องมาแล้วแหละ scatter อีกตัวเดียวเจไปสวยเจไปล้างกระดานไปต่อ อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว scatter ครับ มาโอ้โห ถังเบียร์ต่อ ไปรอบที่3แล้วมันต้องตกมาแล้วแหละ โอ้โห ไม่ใจร้ายอย่างนี้ผู้จิ๋วไม่มานะ scatter อุ้ยใบโพ นานที่จะเห็นเข้า10สวยเคขอเคโอ้โห นี่ไงเคมานึกว่าเคจะมาแถว2นะ รัวๆไม่เข้ารัวๆเลยนะผมจังหวะนี้นะ เงียบกริบครับ มาคิวมาแทน สับมาแต่ละตัวคนละตัวอักษรกันเลย มีตัวต่อไหมเป็นคิวนะ ขนมปังเข้าไป เป็น10นะ เจไหมช่องแรก ขนมปังเข้าต่อนะครับผม10อู้สวย เคเข้าต่อแล้ว นี่ไงครับผมสวยๆไปเค19นะ อ่าฮะโอ้โหสับเป็นหมวกอย่างนี้ จะไปเข้าได้ไงอ่ะ แทบจะไม่ออกนะไอ้พวกสัญลักษณ์หมวกกับ หรือว่าใบ cover อย่างเงี้ย อุ้ยพูดถึงหมวกปุ๊บออกมาเลย63นะผม อยู่ในช่วง400นะตอนนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะ400 300นะลงลงขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยครับผม นี่อุ้ยเคไปเต็มช่องไป เอาสิขนมปังไปล้างกระดานไปครับผมสวยๆไป33นะ A ต่อด้วยคิวมาช่อง2มา เอ้ยมาสิ สวยถังเบียร์ เอาสิครับผมโอ้โหจังหวะนี้แม่เหล็กนะ275นะ เอาสวยมาอีก65นะผมล้างกระดานไปจังหวะนี้ scatter ต้องมาแล้วครับผมแล้วโอ้โหมาแล้วมาอุ้ยมา5ตัว434นะผมโอเคอุ้ย scatter 5ตัวเลยเว้ย สวยครับสวย จริงๆมันต้องมาตั้งแต่รอบๆก่อนแล้วแหละมันไม่มานะ ดูกันว่าจบอันนี้จะบวกเท่าไหร่นะครับผมกับ scatter เนาะ บวกคูณไปคูณ3ไป บวกไปอีกไป อุ้ยขนมปังต่อนะ ไปคูณ4ไป112วิ 114แล้วคูณ5นะครับผม อ่ะ KJ ไปอย่างน้อยก็บวกคูณนะ กระปิดกระปอยไม่ว่ากันอย่างน้อยบวกคูณก็ยังดี อีก11ครั้งกับคูณ7นะจ๊ะเป็น8แล้วด้วย J เข้าไปขอ10มาช่องแรกเอา10มาด้วยครับผม ตามคำขอนะ เค อุ้ยอุ้ย180ขอเคขอเคได้วาย2ช่องแล้ว ไปสิครับผม200ขอเค โอ้โห ได้เคมานะได้วาย2ช่องเลยอ่ะ414ครับผมสวย 4 เคมา คิวด้วย10ไป เน้นๆไป270นะโอเคเจเข้าต่อ สวย บิ๊กวิน เท่าไหร่เอ่ย362นะครับผม หมุนฟรีไป1หมุนฟรีไป2เอาสวยครับขนมปังไป182ขนมปังกับเจ หวายบวกคูณ15ไปแล้วนะตอนนี้4ครั้ง จบแล้วมั้งเนี่ย เอไปสวยคูณ15 90นะ คิวมาช่องแรกมา โอ้โห เจมันลากยาวขนาดนี้ อีกครั้งเดียวครับผม โอเค ก็พอเลยนะผม ได้มา 1,200 นะผมก็ ถือว่าได้อยู่ได้มา 1,646 นะผมรวมแล้วนะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง GG Public ด้วยนะผม